ครับท่านผู้ชมครับท่านที่เข้ามาชมในช่องของน้านง Channel แล้วนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามน้านงด้วยนะครับแล้วก็ป๋าโกเกษตรฟาร์มนะครับนะฮะเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ท่านได้ชมกันเนาะ
จะพาท่านผู้ชมไปดูสิ่งสวยๆงามๆแล้วให้ความรู้ไปด้วยในตัวนั่นนะคุณ
ครับผมชาวลาสัญจรวันนี้พาท่านสัญจรมาที่บ้านดอนควายนะฮะคอกของคุณพี่ดาบเปียกนะครับซึ่งมีเจ้าเทพบุตรร้อยเอ็ดเป็นควายงามเงินล้านและตอนนี้ที่ผมกำลังจะพาท่านมาดูคือพันธุกรรมของเจ้าเทพบุตรร้อยเอ็ด
ที่ถ่ายทอดลงมา
ถูกต้อง
เป็นยังไง อยู่ข้างหน้าแล้วนี่นะนง
เมื่อกี้เจอพ่อเขาแล้วตอนนี้ดูลูกชายเขาครับว่าเป็นยังไงครับพี่ดาบเปียกครับ
ลูกชายครับ นี่ครับ
ตอนนี้คือลูกของเทพบุตรร้อยเอ็ดนะฮะ
ครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะชื่ออะไรชื่ออะไรพี่
มหาเทพครับผม
มหาเทพโอ้โหทำไมตั้งชื่อมหาเทพอะพี่ หมายถึงว่า
ยิ่งใหญ่แห่งเทพครับ
คือเทพบุตรนี่ก็ใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่อยู่แล้ว
รูปหล่ออยู่แล้ว
มหาเทพใหญ่กว่าเทพ
แต่ใหญ่กว่าอีกโอ้โห
ต้องใหญ่ ครับผม
คือพันธุกรรมของเขาจะใหญ่กว่าพ่อนะฮะตามที่พี่ดาบเปียกได้คิดไว้นะฮะได้คิดไว้ว่าเขาจะมีการส่งต่อลูกของเขาให้ใหญ่กว่าพ่อแต่จะใหญ่แค่ไหนนะฮะผมอยากให้ท่านผู้ชมติดตามนะฮะชื่อมหาเทพนะฮะจำไว้ดีนะครับชื่อมหาเทพนะฮะที่บ้านดอนควายคอกของพี่ดาบเปียกนะฮะช่วยติดตามผลงานกันด้วยนะครับมหาเทพตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่เปียก
กำลังจะเข้าปีหนึ่งครับ11 เดือนกว่าจะชนปีครับ
เฮ้ย
ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ขวบเลยเหรอเนี่ย
ยังครับ ยังครับ
โอ้โหนี่
โอ้โห สูงเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
140 นิดๆแล้วครับ
โอ
140นี่นะน้ง
ยควายยังไม่ถึงปีเลย140 กว่าแล้วท่านผู้ชม
140 แล้ว
ไม่ธรรมดาเลยนะครับมหาเทพนะฮะนี่เราว่าพ่อของเขาใหญ่แล้วนะลูกคนนี้ดูแล้วน่าจะใหญ่กว่าด้วยนะครับโอ้โหดูแข้งดูขาดูเมื่อกี้เห็นขาพ่อเขาไหม
ครับ
ปากก
ได้ดีมากเนาะ
ใช่ไหม
นม
พ่อเขาขาใหญ่
ขาใหญ่มาก
ส่งพันธุกรรมมาถึงลูกก็ขาใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่มากอีก
แล้วไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะใหญ่ทั้งขาหน้าขาหลังด้วยใช่ไหมพี่เปียก
ครับผม
แบบนี้โอ้โห
ขาหลังกับขาหน้าใกล้เคียงกันเลยไหม
ไม่ใช่ใกล้เคียงครับผมว่าขาหลังว่าเผลอใหญ่ขาหลังใหญ่กว่าไหมพี่เปียกแบบนี้
นั่นนง ใหญ่กว่าอีกเนาะ โอ้โห
สูสีใกล้เคียงครับแต่
ใหญ่ไหมใหญ่กว่าไหม
ใกล้เคียงเลยเนาะ
น่าจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำ
โอ้แต่เขายืนเหยียดดีจังเลยขาหลังเหยียดดีจังเลยฮะ
ครับ ครับ
แล้วยืนนิ่งมากนะฮะมหาเทพนะครับยืนนิ่งมาก
ตอนนี้ น้องนี่เขาเคยไปประกวดใส่บ่ครับนี่
ก็เอาไปครับคันเอาไปอายุสำนีก็ตกรอบนะครับเนาะ
โอ้ครับเนาะเขาเคยเอาไปโชว์เนาะ
อ๋อ
เอาไปโชว์ครับ
เอาไปโชว์ยังไม่ทันได้ประกวดนะครับไปโชว์
ต้องมาไปโชว์แหละครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยแหละคันจังสิ
โอ้ครับครับเนาะ
นี่ผมว่ามหาเทพนี่เขาเป็นควายรุ่นใหม่ป่ะพี่เปียกเนี่ยดูเขาทรงเขา
รุ่นใหม่เกาหลีครับเกาหลี
เขาเรียกว่ายังไงครับรุ่นเนี้ยเขาอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เขาเรียกเกาหลีทรงใหม่ทรงใหม่
เกาหลีก็เหมือน
ทรงใหม่ถูกใจสาวๆ
เออขวัญใจวัยรุ่น
น้านงน้านง ขวัญใจวัยรุ่นก็เหมือนน้านงกันแหละเกาหลี
เออ ฮะ เกาหลี
ครับ
โอ้ผมมีแต่เกาหลัง
เขากำลังฮิตกันเขากำลังฮิตกัน
คันเลยดิ โอ้ ทรงเกาหลีถึงว่าทำไมป๋าโกไว้ทรงผมเกาหลี
เนี่ยเกาหลีนะครับเนี่ย
เกาหลี
เหรอ
แต่เป็นเกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ
เกาหลี แหม
โอ้โห
ชอบชอบได้เลยชอบชอบชอบ
มหาเทพอายุยังไม่ถึงปีเลยนะครับแต่รูปร่างดูท่าทางเขาการยืนสง่างามมากนะครับ เออพี่มีเทคนิคการเลี้ยงไงพี่เปียกมันทำไมถึงตัวใหญ่โตขนาดนี้